ทั้งน้ำก็คือสิ่งแวดล้อมหมายถึงทั้งแผ่นดินนี้ด้วย เพราะฉะนั้นพิธีวันนี้ถือว่าใหญ่ที่สุดไม่มีพิธีอะไรที่จะใหญ่มากไปกว่านี้ กิจกรรมที่เราทั้งหลายได้สร้างในที่นี้ก็มีการปลูกป่า มีการสร้างฝายเพื่อเป็นการอนุรักษ์ต้นน้ำ มีการอบรมเกี่ยวกับเรื่องของการอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียง และญาติโยมจะเห็นว่ามีบ่อน้ำซึ่งบ่อน้ำตรงนี้ได้ รับเงินจากพระราชทรัพย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ฮะในนามโครงการปิดทองหลังพระ ได้มาพัฒนาพื้นที่ที่นี่ ท่านก็ให้มาดูเกี่ยวกับเรื่องป่าเรื่องน้ำเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องดินและเรื่องเกษตร อาตมาภาพก็ทำหน้าที่ผู้รวมทั้งมวลชนของอำเภอชัยปราการทั้งหมดดูแลเกี่ยวกับเรื่องป่าเรื่องน้ำ แล้วก็สิ่งแวดล้อมส่วนทางอำเภอก็ดูแลเกี่ยวกับทางด้านการเกษตรฮะพัฒนาที่ดินเขาก็ดูเรื่องดิน อันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวของเราทั้งหลายที่ ได้ทำกันมา แล้ววันนี้ถือว่าเป็นวันที่เราทั้งหลายได้ประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ก็คือ วันที่เรามาพร้อมใจกัน มาแสดงพลังถึงความจงรักภักดีและถือว่าปฏิบัติตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงมอบหมายให้พวกเราได้ดูแลพวกเราทั้งหลายในที่นี้ผู้ที่เป็นประธานในการดูแล สิ่งแวดล้อมทั้งน้ำทั้งป่าทั้งต้นไม้และชีวิตความเป็นอยู่ก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ท่านเป็นผู้นำให้กับเรา ถือหลักปฏิบัติตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จรัชกาลที่9วันนี้เรามาทำพิธีสืบชะตาก็คือการต่อยอด การรับช่วงการพัฒนาเพิ่มเติมขึ้น อาตมาก็ขออนุโมทนาญาติโยมวันนี้มากันเยอะฮะทั้งในกรุงเทพตลอดจนถึง ในท้องที่แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ที่เป็นงานอันยิ่งใหญ่เกิดจากพลังศรัทธาที่เรามีและความตั้งใจมุ่งมั่น ถือว่าเราทุกคนเป็นเจ้าภาพญาติ